อ่อนมากค่ะ เบิ่งแหน่ ผักบุ้งข่อย บุ้งจีน นี่ผักบุ้งแดง อ่อนมากค่ะ มาทำไมกินข้าวพี่น้อง ผัดผักบุ้ง ย่างหมูสามชั้น ติดมัน เยิ้มๆ คอลลาเจน แซ่บบ่
แซ่บนั่น ผักบุ้งธรรมชาติ
แซ่บเนาะ ถ้าผัดใส่แต่เต้าเจี้ยวได้ กินกับแซ่บนัว ฝาซี แซ่บบ่
แซ่บ รวย รวยเด้อลูก
มาแม่ พ่อมึงย่ำบ่แหลกฮะ ฮู้ดอก แข้วบ่มีพ่อมึงหั่น ย่ำซี้นบ่แหลก มาแม่มากินหั่น รวย
หนัง หนัง
มาข่อยให้นางสวยและรวยมาก มันสีขาวฮะ สวยและรวยมาก ไปใส่อะ หาผู้บ่าวอะ ข้าวเขาเขียว ข้าวไอ้ป้อมฮะ เขาใส่ปุ๋ยแล้ว นาเอาฮะ
ให้เนี่ย
ท้องให้เขียว
อันเนี้ย ยังไม่ได้ว่า
มันคือเขียวเหรอ
ข้าวร่น
บอก
ข้าวหวานนี่เป็นจังซั่น
มันนางหวานแห้งบ่ ไม่นางหวานพร้อมให้เนี่ย เออ แม่ข้าวฮะ
พอละ
ที่กินหน่อยใช่ไหม
ปั้นหุ่นคือเมีย
โอ้ย มันบ่ได้อ้วน ข้อยสิบอกเด้อ กินไขมันแบบนี้นะไม่อ้วน มันอ้วนเพราะเครื่องปรุง คันเจ้าไปปรุงน้ำตาล ปรุงซอสต่างๆ พุ้นมันอ้วน
อันนี้ก็มีซอสนะ
ฉันใส่แต่น้ำมันหอยอย่างเดียว หมายถึงว่า ชูรส รสดี โซเดียมเยอะ ไขมันอันนี้เจ้ากินโลด มันสิไปซ่อยเผาผลาญไขมันเก่าออกมา
มันเป็นไขมัน ไม่เห็นเผาผลาญเลย มันมีแต่สะสม
ไม่ ฉันกินตั้งเยอะ ฉันไม่อ้วนเลย จริงๆ กินบ่หน้ามันสิบ่เหี่ยวนำ กินแบบนี้ค่ะ พวกที่กินแบบคลีนเลยน่ะ มันสิเหี่ยวแล้ว แล้วหมูเฮาค่ะ หมูเลี้ยงแบบธรรมชาติ กินได้ หมูไม่ได้ฉีดยา กินเลย เดี๋ยวจะพาเฮ็ดหมูกระทะ คั่วแล้วก่อน เอาหมูตัวหนึ่ง ผักบุ้งกับปลูกไว้ละ ไปแล้วค่ะ คลิปกินข้าวคลิปนี้ บ๊ายบายอ่ะ บ๊ายบายแล้วค่ะ